สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดของปู่ถ้ำบิ้งเนาะถึงซึ่งก็เป็นเนาะครั้งแรกของทางช่องเฮาคือกันที่ได้มาถ่ายทำกับตัวเลขแนวทางกับปู่ถ้ำบิ้งเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่นี่ก็เดินดีมาตลอดเนาะเข้าตุตรงทุกงวดเนาะงวดนี้เราก็มาตามตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทางช่องเฮาเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็ไปกราบนมัสการปู่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยเนาะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะขอคนละไลค์คนละกำลังใจก็พอเนาะเอาเพื่อบ่เว้าหลายเนาะเราก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่ถ้ำบิ้งนำกันเลย
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการค่
กราบนมัส
่
ะ
การปู่
อ่าเจริญพร
ครับ
ช่องไอ้นมวิไลพารวยเนาะ
ครับ
ให้
วิไลให้
วิไล
โชค
โชค
วิไลพาโชควิไลพาโชค
ค่ะปู่
วิไลให้โชคครับ
แมน
วิไลให้โชค แล้วก็ชบาพารวย
ครับ
ค่ะ
กับสาวลาวพารวย
แล้วก็ สาวลาวพารวย
โดย
บ่าวกุ้งพารวยครับ
และ บ่าวกุ้งพารวยเนาะอ่า
ครับสี่ช่องครับมื้อนี้
อ่าสี่ช่องอ่าบ่าวกุ้งพารวยอ่า
กับเบากุ้ง Channel
ครับ
อืมเนี่ยปูทำบิ่งอ่าปูทำบิ่งอ่าอ่าก็มีแนวทางให้
ครับ ครับ
อ่ามีแนวทางให้ อื <coughs> มคือของปูนี่มันจะเป็นหวยนั่งสวดนั่งนั่งสมาธิเอา
เป็น
โอ้ครับ
นั่งสมาธิเอานั่งสมาธิเอาอ่า
เป็นแนวทางสมาธิเนาะปู่
แล้วกับเฮ็ดต้นต้นต้นมะม่วงป่า
ครับ
เฮ็ดต้นมะม่วงป่าเฮ็ดต้นไม้
ครับ
อ่าอ่าหมดก้อนก็เอาหมดอ่าหาสามก็ได้
ครับ
หาสามก็เข้าหมดลงหันมันมันได้สี่สี่
ครับ
อ่าสี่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 กับสี่สองได้ข้างล่างอ่า
อืม
บางคันได้สองตัวมันจะเป็นข้างล่าง
ครับ ครับ
คันได้สามตัวมันจะเป็นข้างบน อืมสามตัวเป็นข้างบนก็เลยอ่างวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับ
โอ้
ได้บนได้ล่างได้ติด
อืม
งวดนี้ได้ทั้ง
ปูวันนี้
งวดนี้ได้บนล่างเลยนะบน
บนทั้งล่างเนาะ
ครับ
บนล่างอ่าอ่า <coughs> ล่างล่างก็เน้นให้ว่าให้หลายตัวนะ
ครับ
แล้วก็คือเธอให้มากอะบ่ไม่ให้นั่นให้แบบมาได้ตัวเดียวมาได้ตัวใดก็ให้ตัวนั้นนะอ่าเพราะว่าเอาหวยเฮานั่งเฮาสวดเฮาเฮาบ่ได้เป็นหวยคำนวณ
ครับ ครับ
คือจังอาจารย์อื่น
ครับ
ของเฮาเป็นหวยนั่งสวดขอ
ครับ
ขอจากภูมิเจ้าที่อ่าขอจากอืมเทพเทวดาผู้รักษาต้นไม้จังซี่นะ
ครับ
อ่าเอาสวดอ่าอ่าก็เลยอ่าได้ สวดแล้วมันก็ขึ้นให้เห็น
ครับ
บางทีมันก็เข้าในนิมิตเฮา
ครับ
มันแต่ละมันแต่ละคนบ่คือกันอ่าแต่ว่าที่เรียนมานะ
ครับ
อ่าวิชาอะไรที่ว่ามันอืมบางบางท่านเพิ่นก็คำนวณได้
ครับ
นั่ง
อืม
จากว่าเฮานั่งนั่งสวดแล้วก็มีไพ่กระซิบมาบอกก็มี
โอ้ ครับ
กระซิบมาบอกอืมงวดที่แล้วได้สี่สี่
ครับ
อ่าสี่สองสี่สองเทียเด้ออีกบางนั่นเนาะ
โอ้
อ๋อ
อืมคนก็ซื้อสี่สี่ว่าได้สี่สองเทีย
ครับ
งวดที่แล้วเนาะ
อืม
อืม
มีสองเทียมีหลักฐาน
ครับ
มีหลักฐานให้อยู่
ครับ
อ่าเดี๋ยวโยมโยมเพิ่นซื้ออยู่
ครับ
ส่งให้เบิ่ง
ครับ
โยมซื้อ เพิ่นซื้อสี่สี่ตัวละเท่าใด
ครับ
สี่สี่ตัวละหลายร้อยบาทอยู่
ครับ
อ่าเพิ่นเหมือนบ่ซื้อสี่สองข้างล่าง้
โอ
อ่า เขามาบอกสี่สองเทียเทียเด้อเนี่ยอืม
อืม
ครับ
สี่สองเทียให้สี่สองเทีย
สี่สองเทื่อก็คิดว่าสิเป็นสี่สี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นสี่สอง
เอ่อมันมันเป็นเป็นสี่สองซามัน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 นึกว่าสี่สี่
อืม
อ่าบอกว่าสี่สองเทีย
ครับ
งวดนี้ <laughs> งวดนี้ก็อ่า ได้นิมิตนะให้ไปนับพระ
อืม
นับพระ
อืม
ครับ
นับพระได้ ยี่สิบแปดองค์
เออได้ยี่สิบแปด
โอ้ครับ
อ่าแปดสิบสององค์อืมยี่สิบ
องค์
ครับ
แปดยี่สิบแปด สองแปดแปดสองนะ
ครับ
นะเอาไป นับพระได้นับพระ กับอืมนับพระกับเห็ด ต้นหมกมองปลานะต้นมองปลา
ครับ
มันก็เลยอ่าเลข เอากับมันก็ได้ยืนตัวตัวนั่นแหละมันเขาเขาตีเอา
ครับ
ตีเอา อ่าแต่ว่าอันวันนี้ข้างล่าง อ่าที่ว่ามาบอก อ่าให้พนับพระ พระพุทธเจ้า พุทธรูป
ครับ
นับไปแล้วนับไปได้ยี่สิบแปดองค์
อื
อ่าพระพุทธรูปยี่สิบแปดองค์
ม เป็นยี่สิบแปดองค์ที่ปู่
นับแม่นยี่สิบแปดองค์อืม ก็เอาแปดนะสองแปดแปดสองนะอืม
สองแปดแปดสองเลยแม่นบ่ปู่
แม่นสองตัวนี้นะให้สองตัวให้สองตัว
สองแปดแปดสอง
เป็นเป็นบนล่างบ่ปู่หรือจั่งใดปู่
แม่นงวดหันให้ให้ตัวเดียวงวดให้ตัวเดียว
เป็นบนล่างบ่ปู่หรือจั่งใด
บอกมัน เขา ก็ล้างจะเดียวที่ว่าล้าง
แต่ ละ
ล้างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อ่าแม่นอ่าบนก็มีเขียนให้นะคนบนอ่าบน
อืม
ครับ
นั่นบนก็เบิ่งบนอ่านะบนนะบนสมมติ
ครับ
อืม
ผู้ที่ คันบนผู้ใจตั้งสามตัวนะ
อืมขบวนให้ทั้งสามตัวไปตัดเล่นเอาเนาะปู
สามตัว อ่าตัดเอาเนี่ยอืมแล้วก็มักตัวไหนมันก็
ครับ
มันจะมีอยู่สามแถวขันเอาขันเอาขันเอาเนี่ยอันนี้กลับให้ซื้อกลับให้ซื้อ
ค่ะ
กลับให้ซื้อ
โอ้ ครับแม่นแม่น
มีอยู่สามตัวนะกลับให้ซื้อ
โอ้
อ่ามี
อืม มันมีสามหางเนาะ
สี่เจ็ดหก
ครับ
เจ็ดสี่หกตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
แล้วสี่เจ็ดห้า
แม่น
ครับ
เจ็ดสี่ห้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็มี อ่าสี่แปดหกอืมแล้วก็
นะครับ
เจ็ดสี่สี่
โอ้ครับ
อ่าเนี่ยตอนนั้นอ่าอะไรตอนนี้
อืม
โอ
ก็คือเขาให้ว่า
้
ส่วนมากอะอันมัน
ปูกลับให้พร้อมมันก็เลยคือหลายหางซื่อๆครับ
แม่แม่นมันเลยหางหางอ่า ก็อยากให้ เอฟ ซี การแบบนี้ก็ได้ให้จิโตดเอาก็ได้
ครับ
อ่าเป็นสันอืมอะไรมันได้แบบนี้
ครับ
ให้ให้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะเอาไปให้
อ่าเนี่ย
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอาไทยเบิ่ง
เอาโซ่ตัวเลข
เอาเบิ่งอันเอา
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งเอา
เอา ตั้งเขาหากัน
อืม อืม
ครับนี่ครับแนวทางตัวเลขครับของปู่ถ้ำบิ้งเฮานะครับ สุดสามตัวบนครับสิมีสี่เจ็ดหก สี่เจ็ดห้า สี่แปดหก แล้วก็ปูกลับให้นำครับ เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่ห้าแล้วก็เจ็ดสี่สี่ ถ้าเฮาเบิ่งก็คือหลายหางนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าปูกลับให้พร้อมนะครับ
ตัดเลนเอาเด้อค่ะเลขบนเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนเอาเด้อครับเอฟซีครับ
อืม
ปูให้ตัดเลนนะคะ
แนวทางนะครับของปู่ถ้ำบิ้งครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ทางช่องเฮาได้มาถ่ายปู่ถ้ำบิ้งนะครับ เป็นคลิปแรก นะครับการน่าติดตามนะครับ แนวทางของปู
เนี่ย
เขา
นะครับ
มันเข้ามาหลายงวดแล้ว
เขามาจากงวดติดเหรอคะปู
<coughs> มันสี่หางวดแล้วบ่
อืมเข้า
อืม
มันจะเข้าต้องงวดศูนย์สองไหม
มาสี่ห้างวดติดแล้วเนาะ
โอ
อ๋อ
งวดศูนย์สอ้งก้อนงวดสองเนี่ย งวดได้อีกอะกูก็บ่ได้นับ
ครับ
นี่จะให้เขาแล้วก็นั่น อ่าบ่ได้บ่ได้ยังไงมันก็
คือนี่
งวดศูนย์สองงวด
บนนี้มักเป็นตัวใดคะปู
ฮะ
บนนี้ปูมักเป็นตัวใด
ปูมากที่สุดจะบ่
ค่ะ
ครับ
แม่น
สี่เจ็ดหก
โอ้สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกเลยแม่นบ่ปู
สี่เจ็ดหกเจ็ดสี่หกอยู่นะปู
อ่า แมนมากที่สุดเนี่ย มากที่สุดมันชื่ออะไรบ่
อืม
ตัดเลนเอาเนาะปูเนาะ
อ่าล่างผู้ก็มักแปดสอง
ค่ะ
สองแปด
แปดสองสองแปดเนาะ
เท่านั้น อ่า
สำหรับแนวทางล่างกลับน้ำเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
เท่านั้นไอ้มันบ่ให้หลายหาง
เอาครับอันนี้อาจสิปูสิเขียนอาจสิตัวน้อยเอาทั้ง
อ่า
แอดเขียนให้เบิ่งใหม่นะครับ
อ่า งวดที่แล้วได้ซีซีตัวเดียว
ค่ะ
งวดที่แล้วซีซีตัวเดียว
ครับ
ปรับมุมกล่องพอหันโทรศัพท์
ซีซีซีสอง
ครับ
อ่า
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องปูมัก สี่เจ็ดหก เจ็ดสี่หกนี่แหละพี่น้องเนาะ
ครับชุดสามตัวบนนะครับ
ค่ะ ล่างเม็ดเดียวโคโลพี่น้องแปดสอง
อืม
ปูวัดถือ
ล่างนี่ให้กลับน้ำมันมาปู
มากลับน้ำหน่อยหนึ่ง
กลับ
สองแปด
ค่ะ
น้ำครับ
เพื่อว่าไปนับ
แปดสองสองแปดครับ
นับพระได้พระพระพุทธเจ้าพุทธรูป
อืมเอามาเขียนให้ เอฟซีเพิ่นนำ
มีแปดองค์
ครับ
ไปกลับนำเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าอ่าอ่ามีแปดองค์ อ่า
อืมเอาชัดเจนเลยนะครับ
อ่า
สามตัวตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นกับซิมีเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดหกสี่ห้าสี่หกเนาะปูเนาะตัดเล่น
แมนแมนแมน
ครับ
แล้วก็สี่สี่นะคะ
นะครับ
ก็สิเป็นหกหกคู่บนนะคะ
ครับ
ตัดเล่นเอานะคะเนาะชัดเจนนะคะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางของปู
ครับชุดสามตัวบนปูเน้นไปที่สี่เจ็ดหกนะครับเจ็ดสี่หกเด้อ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
อ่าครับพิจารณาครับนี่เป็นคลิปแรกครับของทางช่องเฮานะครับ
ค่ะแต่ปูว่าแนวทางของปูก็เดินยาวมาตลอดพี่น้องจนนับลงแล้วนะคะเนาะเอาพิจารณาเบิ่ง
แม่น ก็เลยอยากให้
ครับ
ให้ เอฟ ซี
ครับ
ให้ช่องชบาพาด้วย
ค่ะ
อืม
โทรให้มามาเอาคลิปหน่อย
ครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายบ่ค่ะปู
แมนโอ้ตัววันที่ วันที่ สามสิบเอ็ด
ค่ะจังติดตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะปูเนาะ
อ่า แมนโอ้ตัวอีก
วันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องรอติดตามโค้งสุดท้ายนะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
ครับ
ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะ
อ่าอืม
สาธุค่ะปู
สาธุครับ
สาธุเด้อปู่
สาธุสาธุขอให้ รวยทุกคน เอฟ ซี ของช่องฉบาพารวยเขามาเบิ่งช่องฉบาพารวยหลายๆเด้อ
ครับ ครับ
สาธุ
แล้วก็
แกว่าอ่าแต่ว่าปู
ค่ะ
อ่า เน้นให้ สี่เจ็ดหก นะ
สี่เจ็ดหก
แมนสี่หกตัวเดียว
อ
ครับ
อ่านั่นแหละ
ปู่เน้นจิสี่เจ็ด
ืม
สี่หกนะแมนอืม
หกเนาะ
ครับ
สาธุ
สี่เจ็ดหกแล้วก็ไอ้นี่ อืม แล้วก็ข้างล่าง อืม มั่นใจสองแปดแปดสอง
มั่นใจยังก็ค่ะปู
มั่นใจ
สองแปดคือแปดสองข้างล่างนะ
มั่นใจสองแปดแปดสองเนาะปู่
อ๋อหลังคือมั่นใจสองแปดแปดสองเลย
แมนแมน
ค่ะ
ครับ
เอาชัดเจนนะคะพี่น้องค่ะสาธุค่ะปู
อ่า
สาธุครับ
สาธ
อ่าขอให้รวยๆทุกคนเด้อขอให้
ุ
เอฟ ซี ของฉบาพารวยเขามาเบิ้ง
ครับวิ ครับ
คันจากมดหนีมาสินเอาลองมาเบิ้งลองเบิ้งผู้บ่ให้ระดับให้ซื้อ
ครับ
อืม
บ่ต้องบ่ต้องโต๊ดก็ได้อ่า
ครับ
ค่ะ
ยิ่งตรงๆรถ
ค่ะ
ตรงเลยเนาะครับปูเนาะ
อืม แมนจะได้หมดหนี้หมดสิน
ครับ
ค่ะ
ของ
อืม
อ่า
ปากช่องฉบาพารวยแล้วก็
ครับวิไลให้โชค
มีอะไรให้โชค
วิไลให้โชคและสาวลาวพารวย
สาวลาวพารวย
บ่าวกุ้ง
และ บ้าวกุ้ง
พารวยครับ
พารวย
พารวยอ่าสี่ช่องเอาให้แค่สี่ช่องนี้
สี่ช่อง ครับ
อ่าขอให้ สมหวังสมปรารถนาอืมให้หมดหนี้หมดสิน
ครับ
ให้มีโชคมีลาภในวันที่หนึ่ง อ่า
กันยาย
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ครับ
บุบริเขียนวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
หนึ่งกันยาแล้วก็ไปยังไป
ของหนูเขียนอยู่ค่ะปู
พิมพ์ได้เลย
เขียนอยู่ครับ
ที่
เขียนอยู่จ้ะปู่
แล้วหนึ่งกันยา
ครับ
นั่นแหละขอให้
ค่ะ
สาธุคร
สาธุ
สาธ
ับ
ค่ะ
ปรารถนาสาธุ
ุ